กินแล้วอยู่ท้องช็อปแล้วเสื้อผ้ากินไม่ได้
นี่
สองปีขึ้นมาคนละประมาณเกือบยี่สิบโลแล้ว
ซีเรียส
แค่พาไปกินก็พอค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายแบบว่าช็อปแบบช็อปเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคเหรอ
ก็ก็โอเคนะ ถ้าเป็นตังค์เขา
เอาตังค์ แฟนสายกิน
กินอย่างเดียว
ขึ้นอยู่กับเขาอะ
ถ้าเขามีความสุขก็ปล่อยเขา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปสอบถามวัยรุ่นกัน ระหว่างแฟนสายกินกับแฟนสายช็อปเขาจะเลือกแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างแฟนสายกินกับแฟนสายช็อปเราจะเลือกแฟนสายไหนคะ
สายกินค่ะ
สายกินค่ะ
ทำไมถึงเลือกแฟนสายกินคะ
เพราะว่าเป็นคนที่กินจุมากๆใช่ค่ะชอบกิน
อ๋อกินจุมากๆอืมถ้าถ้าเรามีแฟนเราจะยังไงชวนแฟนไปเลยหรือว่าให้แฟนชวนเราดี
ชวนแฟนค่ะ
เอาชวนแฟน ชอบไหมคะแบบให้แฟนหาร้านอาหารให้เราแล้วแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ย
สเปคเลย
สเปคเลย ก็คือชอบผู้ชายแบบว่าพาเราไปกิน โอเค ขอบคุณมากนะคะ ให้พวกเราเลือกนะคะว่าระหว่างแฟนสายกินกับแฟนสายช็อปเราอยากได้แฟนสายไหนชอบสายไหน
คู่ได้ไหมครับ
ทั้งคู่เลยเหรอทั้งกินทั้งช็อปเลยเหรอเพราะอะไรคะ
จะได้ไปไหนด้วยกันสะดวกเพราะผมก็ชอบกินชอบช็อปเนี่ย
ก็สำหรับผมนะครับผมเอาสายกินดีกว่า
สายกิน
ไม่ค่อยชอบช็อปเท่าไหร่กินกันดีกว่ากินแล้วอยู่ท้องช็อปแล้วเสื้อผ้ากินไม่ได้
นี่
ครับก็ผมเอาเป็นสายกินดีกว่าเพราะตัวผมเองก็ชอบกินแล้วก็ถ้าสายช็อปผมน่าจะไม่มีตังค์พอ
อ่ะเรามีแฟนสายกินอย่างเงี้ยแล้วถ้าแฟนมันอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยเราเราจะไม่เป็นไรเหรอ
สำหรับผมก็มองเป็นคนคนก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามากกว่าไม่ใช่
อยากให้ทั้งคู่นะคะ เลือกระหว่างแฟนสายกินกับแฟนสายช็อปเราจะเลือกแฟนสายไหนคะ
แน่นอนหุ่นอย่างเราอย่างนี้ สายกินอยู่แล้ว
เลือกแฟนสายกิน
สายกินเหมือนกัน
ชอบกินของอร่อย ชอบหาของอร่อยกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีแฟนที่แบบมีรสนิยมใกล้กันอะไรเงี้ย ก็เออแบบพากันไปตะลุยกินตะลุยกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือน่ารัก
ก็เหมือนกันก็คือเราก็ชอบกิน
สมมติแฟนเราจากตอนแรกผอม พอกินไปกินไปแล้วอ้วนขึ้นอย่างเงี้ยเราจะซีเรียสไหม
ก็เรื่องจริง
ก็เรื่องจริง
คือสองปีขึ้นมาคนละประมาณเกือบยี่สิบโลแล้ว
อ่าเราก็จะอ้วนไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะลดไปด้วยกัน
ใช่ค่ะไม่ลดไม่ลด
ไม่ลดกินอย่างเดียว อยากให้ทั้งคู่เลือกนะคะ ระหว่างแฟนสายกินกับแฟนสายช็อปเราจะเลือกแฟนสายไหนคะ
ชอบค่ะ จะได้ไปเป็นเพื่อนเราด้วย
อ๋อ
ช่วยถือของช่วยเลือกค่ะ มีตัวช่วยในการตัดสินใจ
อ๋อ ก็คือเราเป็นคนชอบช้อปปิ้ง
ใช่ใช่ค่ะ
สายกินค่ะ
เพราะอะไรคะ
ชอบกิน
เพราะเราเป็นคนชอบกิน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าแฟนเราแบบว่า spoil เราตลอดในเรื่องกินเงี้ยแล้วเราจะซีเรียสเรื่องน้ำหนักเราไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ซีเรียส
แค่พาไปกินก็พอค่ะ
แล้วถ้าแฟนเราอ้วนขึ้นนี่เราไม่ซีเรียสใช่ไหม
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วค่ะ ถ้าอ้วนคู่กันก็ดีค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
แฟนสายกินค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เป็นคนชอบกินค่ะกิน
อ๋อเป็นคนกินจุ
ชอบแฟนสายช็อปค่ะ เพราะว่าจะได้แบบไปเที่ยวกันแล้วก็ไปซื้อของด้วยกันตลอดเลย
อืมแล้วถ้าผู้ชายแบบว่าช็อปแบบช็อปเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเหรอ
ก็ก็โอเคนะ ถ้าเป็นตังค์เขา
แบบ เอาตังค์ <laughs> แล้วถ้าเขาขอตังค์เราไปช็อปล่ะโอเคไหม
ก็ให้บ้างแต่ว่าแบบอย่าเยอะจนเกินไปเลย
ให้บ้าง อืมแล้วถ้าแฟนเราจากผอมๆเขาอ้วนขึ้นเราจะซีเรียสไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพาไปออกกำลังกายค่ะ
นี่ <laughs> ก็คือรับได้ที่เธอเป็นเธอเลยโอเคขอบคุณทั้งคู่มากนะคะขอบคุณค่ะ
สายกินค่ะ
อาสายกินอะ
สายช็อปค่ะ
สายช็อปทำไมถึงเลือกสายช็อปคะ
เออเป็นคนชอบช็อปอยู่แล้ว
อ่าเป็นคนชอบช้อปปิ้งถ้ามีแฟนสายช็อปก็จะพากันไปช้อปปิ้งเลย
ใช่ค่ะ
โอ้เลิศเลิศแฟนสายกิน
กินค่ะกินอย่างเดียว
ถ้ามีแฟนแบบ support แล้วก็ spoil เราเรื่องกินนี่คือชอบเลย
ชอบเลย
และถ้าเกิดว่าแฟนเราอ้วนขึ้นโอเคไหม
ได้ค่ะไปเลย
โอเคเหรอ <laughs> โอเค
โอเค
เลือกสายกินค่ะ
สายกินเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไร
เพราะว่าเราจะได้อ้วนไปด้วยกัน
เพราะว่าเราก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วถ้าแฟนเราเนี่ยกินกับเราไปเรื่อยๆจนแฟนแบบน้ำหนักขึ้นเราจะซีเรียสไหมคะ
ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าดีเลย
ดีเลยชอบ
ไม่ซีเรียสเหมือนกันค่ะเพราะเท่าเท่ากัน
อืม
ผมเลือกแฟนสายกินแล้วนะผมชอบกินนะเดี๋ยวจะได้ไปกินด้วยกันแต่ว่า
อื ม
แต่ว่า อยากให้ออกกำลังกายเยอะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนเอา
อ๋อแล้วถ้าแฟนน้ำหนักขึ้นเราก็ซีเรียสสิใช่ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับเขาอะ
ถ้าเขามีความสุขก็ปล่อยเขา
แต่ก็ให้ออกกำลังกายด้วย ชอบสายช็อปครับ
สายช็อปเพราะอะไรคะ
ชอบเดินดูของกับเขาอะ
สายกินแล้วกันครับเพราะว่าชอบกินบุฟเฟ่ต์นะ
อ๋อเราชอบกินบุฟเฟ่ต์อุ้ยกินไปเหอะไม่ห่วงสวยไม่ห่วงอ้วนอะไรเงี้ยหรือเรากังวลไหม
ก็ก็กินได้แต่ว่าแบบหุ่นหุ่นก็ต้องดีด้วย
อ๋อหุ่นก็ต้องดีด้วย